สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทานผลไม้กันนะจ๊ะ ทานแตงโมกันจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า เนื้อแน่นๆ เนื้อแน่นๆ แน่นๆ แน่นๆ เปิดไฟสักหน่อยนะจ๊ะ นี่แน่ เพิ่มความสว่าง นี่จ้ะเพื่อนๆ ใช้มีด วิธีการ จะทานแตงโมแบบง่ายๆนะจ๊ะ นี่เลย นี่เลย หวานแตงโมนะจ๊ะ พอส่วนมากถ้าผ่าทั้งลูกเลยจ้ะ เราก็จะเอาเปลือกไว้แกงส้ม หรือเอาเปลือกไว้ยำนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เปลือกไว้ยำ อร่อยเลิศ นี่ จ้า ได้นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็ผ่า ตรงกลางนะจ๊ะ พอ เราก็จะได้แตงโม น่าทาน นี่จ้ะ นี่เลย จืดกันนะคะ ออกมาแล้ว น่าทานไหมจ๊ะ ทานกันเลย เพื่อนๆจ๋า ทานกันเลย อร่อย แตงโมตัดเป็นเค้กวันเกิดก็ได้เพื่อนๆ แล้วคนละชิ้นละชิ้นละชิ้นนะจ๊ะ เหมือนเราตัดเค้กเลยจ้ะ ประหยัดดีด้วย ประหยัดดีด้วยฉลองวันเกิด <laughs> เนื้อแน่นปึ๊ก ฉลองวันเกิดแบบประหยัดนะจ๊ะ เค้กเค้กเค้ก เอาเทียนมาปัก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  ปักปัก เห็นไหมจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมพ์ก็ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ ไปทานแตงโมก่อนทานแตงโมก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ